เสียงปืนดังสนั่นทั่วบ้านเลือดสาดกระจายบนพื้นเธอยืนอยู่ตรงนั้นมือยังเปื้อนเลือดดวงตาสั่นไหวแต่เหยื่อของเธอไม่ใช่ใครอื่นเป็นคนในครอบครัวของเธอเอง ม่านหมอกปกคลุมเมืองเล็ก ฮ่าฮ่า อากาศชื้นเย็น เสียงหวีดหวิวของลมแทรกผ่านต้นไม้ ท้องฟ้ามืดครึ้มราวกับซ่อนบางสิ่งไว้ บ้านสองชั้นกลางเมือง ไฟหน้าบ้านกระพริบวูบไหว ในเงามืดมีเงาคนยืนอยู่ ผู้หญิงร่างบางผมยาวดำสนิท ชุดคลุมสีขาวสะอาดตา มือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอจ้องไปที่ประตู สายตาว่างเปล่าแต่ลึกๆแฝงไปด้วยความอาฆาต เธอสูดหายใจเข้า เปิดประตูช้า ฮ่าฮ่า เสียงเอี๊ยดดังแทรกผ่านความเงียบ ภายในบ้านมืดสนิท กลิ่นอับของไม้เก่าและน้ำหอมจาง ฮ่าฮ่า ห้องรับแขกเงียบสงัด มีภาพครอบครัวแขวนอยู่บนผนัง ชายวัยกลางคนนั่งอยู่บนโซฟา สูบบุหรี่ช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาคมจ้องไปที่เธอ กลับมาแล้วเหรอ เสียงแหบต่ำเอ่ยขึ้น เธอพยักหน้ายิ้มบาง ฮ่าฮ่า เดินเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงรู้สึกถึงเหงื่อที่ซึมออกมา พ่อคะ เสียงเธอแผ่วเบา ชายคนนั้นดับบุหรี่ลง มองเธอด้วยสายตาประหลาด มีอะไรหรือเปล่า เธอหยุดยืนตรงหน้า เงาของโคมไฟสะท้อนดวงตาของเธอ มือซ้ายกำแน่น ภายในนั้นมีมีดสั้นซ่อนอยู่ ลมหายใจของเธอหนักขึ้น ชายคนนั้นขมวดคิ้วเล็กน้อย ลูกเป็นอะไร เธอเงียบ มองเขา มือขวาค่อยๆยกขึ้น แตะไปที่ใบหน้าของเขา นิ้วเรียวลากช้า ฮ่าฮ่า พ่อรู้ไหม เสียงของเธอสั่นน้อย ฮ่าฮ่า เขามองเธอนิ่งงัน ฉันรักพ่อนะ แววตาของเขาไหววูบ แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร คมมีดเย็นเฉียบพุ่งเข้าหาลำคอ เสียงขูดเสียดกับเนื้อดังแผ่วเบา เลือดพุ่งกระฉูด เขาสำลักออกมา ดวงตาเบิกโพลง มองลูกสาวตัวเอง เธอกัดริมฝีปากแน่น มือสั่นระริก มองเลือดที่ไหลอาบมือของตัวเอง ห้องทั้งห้องมืดลง เงาของโคมไฟสั่นไหว เสียงหอบหายใจดังสะท้อนในความเงียบ เธอจ้องไปที่ร่างของเขา เขายังหายใจ แต่แผ่วเบา ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง ริมฝีปากของเขาขยับแผ่วเบา ไม่มีเสียงมีเพียงลมหายใจขาดห้วง ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม เธอยืนมอง มือของเธอเปื้อนเลือด กลิ่นสนิมคละคลุ้งในอากาศ ขาทั้งสองข้างแข็งทื่อ ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เธอกลืนน้ำลายลงคอ เสียงของมันดังชัดเจนในหูตัวเอง เธอไม่ได้ลังเล นี่คือสิ่งที่ต้องทำ เธอทรุดตัวลงข้างๆร่างที่กำลังจะหมดลมหายใจ จับใบหน้าของเขาเบา ฮ่าฮ่าเลือดไหลซึมลงมาตามมือ พ่อ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย เขาจ้องเธอ ริมฝีปากยังคงพยายามขยับ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลมหายใจของเขาเริ่มเบาลง ดวงตาค่อยๆหม่นแสง เธอจ้องลึกเข้าไป จนกระทั่งแววชีวิตสุดท้ายดับลง ร่างของเขาแน่นิ่ง เธอถอนหายใจออกมา มือที่เปื้อนเลือดวางลงบนนอกของเขา รับรู้ถึงความเย็นที่ค่อยๆคืบคลานเข้าปกคลุมร่าง เธอลุกขึ้นยืน จ้องมองศพของพ่อแท้ ฮ่าฮ่าไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียงสะอื้น เพียงความเงียบที่เย็นเยียบเกาะกินหัวใจ เธอถอยหลังช้า ฮ่าฮ่าลมหายใจหนักอึ้ง ราวกับมีบางอย่างกดทับอยู่บนอก เสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นสองของบ้าน เธอชะงัก ร่างกายแข็งทื่อ เสียงฝีเท้าดังขึ้น มีใครบางคนยังอยู่ในบ้านนี้ เสียงฝีเท้าดังขึ้น หนัก ช้า เหมือนจงใจให้เธอได้ยิน เธอกลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรง ดวงตาจ้องขึ้นไปบนบันได เงามืดทอดยาวลงมาตามขั้นไม้ เสียงไม้ลั่นเอียดอาด เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว เธอขยับถอยหลัง มือยังกำมีดแน่น ปลายนิ้วเย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าหยุดลง เงานั้นหยุดนิ่งอยู่ที่ชั้นสอง เธอกลืนน้ำลาย เงี่ยหูฟัง ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา เพียงความเงียบที่อึดอัด เธอสูดลมหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่าค่อยๆก้าวขึ้นบันได แต่ละก้าวช้าและหนักอึ้ง หัวใจเต้นโครมครามในอก เหงื่อเย็นซึมไปทั่วแผ่นหลัง เธอขยับเข้าใกล้ มือจับราวบันไดแน่น จนกระทั่ง เสียงดังปึง ประตูห้องนอนเปิดกระแทกออกมา เธอสะดุ้งเฮือก เงามืดพุ่งออกมาจากในห้อง เธอกรีดร้อง มือเธอฟาดมีดออกไปโดยสัญชาตญาณ คมมีดปะทะกับบางสิ่ง เสียงฉีกขาดของเนื้อดังแทรกผ่านความมืด เธอหอบหายใจแรง มือสั่น ร่างหนึ่งทรุดฮวบลงตรงหน้า เลือดไหลทะลักลงบนพื้น เธอมองดูช้า ฮ่าฮ่าไฟจากโถงทางเดินส่องกระทบใบหน้า แล้วเธอก็ต้องชะงัก ร่างนั้น คือน้องชายของเธอเอง เธอเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุด มือที่กำมีดหลุดออกจากแรงบีบ ดวงตาของน้องชายเบิกโพลง ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนอยากพูดบางอย่าง เลือดไหลออกจากปาก เขายื่นมือออกมา นิ้วของเขาแตะลงบนแขนของเธอ เย็นอ่อนแรง เธอสั่นสะท้านไปทั้งร่าง เสียงหอบหายใจของเขาเริ่มแผ่วลง มือของเขาตกลงข้างตัว เงียบ ร่างแน่นิ่งไปตรงนั้น เธอถอยหลัง หัวใจเต้นรัว ดวงตาสั่นไหว ไม่ นี่ไม่ควรเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่แผนของเธอ เธอกัดฟันแน่น ข่มความหวาดกลัว กลิ่นเลือดคลักคลุ้งไปทั่ว ผสมกับกลิ่นน้ำหอมจางๆที่เขาชอบใช้ มันทำให้เธอคลื่นไส้ เธอยกมือปิดปาก แต่เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง จากในห้องนอน เธอแข็งทื่อ ในห้องนั้น ยังมีใครบางคนอยู่ เธอหันขวับไปที่ประตู สายตาสบเข้ากับเงาดำบนผนัง มันขยับ แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้น ทำไมทำแบบนี้ เสียงของแม่ เธอตัวชา หัวใจแทบหยุดเต้น แม่ยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน และความหวาดกลัว แม่รู้แล้ว แม่เห็นทุกอย่าง แม่ยืนแข็งทื่อ ใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากสั่นระริก ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอหายใจหนัก มือยังเปื้อนเลือด กลิ่นสนิมคละคลุ้งในอากาศ ร่างของน้องชายยังนอนแน่นิ่งบนพื้น แม่ก้าวถอยหลัง เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังก้องในโถงทางเดิน เธอจ้องแม่ นิ่งไม่พูดอะไร ในหัวของเธอว่างเปล่า ไม่มีแผนไม่มีทางออก เธอรู้เพียงสิ่งเดียว แม่ต้องไม่พูด แม่ต้องไม่บอกใคร แม่ต้องหายไป แม่หันหลังวิ่ง เธอพุ่งตามทันที เสียงฝีเท้ากระแทกลงบนพื้นไม้ ดังสะท้อนทั่วบ้าน แม่คว้าลูกบิดประตูห้องน้ำ หมุนสุดแรง ผลักเข้าไป แต่ช้าไป เธอตามมาทัน มือกระชากแขนของแม่ เหวี่ยงกลับมาปะทะกับกำแพง แม่ร้องเสียงหลง ใบหน้าปะทะเข้ากับขอบอ่างล้างหน้า เสียงกระทบดังสนั่น แม่ทรุดลง เลือดไหลซึมจากหน้าผาก ดวงตาฉายแววสับสน ลูก เสียงแหบพร่าของแม่สั่นเครือ เธอหอบหายใจหนัก จ้องแม่ สายตาแข็งกร้าว ในมือของเธอ มีดเล่มเดิม เปื้อนเลือดสด ฮ่าฮ่า แม่เงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาสั่นระริก เธอกำมีดแน่น เงาสะท้อนในกระจก เป็นใบหน้าของตัวเอง เปื้อนเลือด บิดเบี้ยวด้วยอารมณ์ที่ไม่อาจบรรยาย แม่ถอยกรูด หลังติดผนัง ไม่มีทางหนี เธอก้าวเข้าใกล้ มือยกมีดขึ้น แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างล่าง เสียงประตูบ้านถูกเปิดออก เธอหยุดชะงัก ร่างทั้งร่างแข็งทื่อ มีใครบางคนเข้ามาในบ้าน เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังขึ้น ช้า มั่นคง ไม่ใช่เสียงของคนในบ้าน เธอหันขวับไปที่บันได แม่ยังนั่งตัวสั่น สายตาจับจ้องไปที่เธอ ดวงตาฉายแวววิงวอน เธอจ้องตอบ มือที่กำมีดแน่นเริ่มสั่น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เธอกลั้นหายใจ ในที่สุด เงาของใครบางคนก็ปรากฏขึ้นตรงทางเดิน ชายในเครื่องแบบทหาร สูงแข็งแรง ใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตาเฉียบคม เขาก้าวเข้ามาในโถงทางเดิน สายตากวาดมองรอบตัว แล้วหยุดอยู่ที่เธอ ทำอะไรอยู่ เสียงของเขาเรียบแต่ทรงพลัง เธอเม้มปากแน่น แม่ขยับตัว เสียงหายใจสั่นเครือ ชายคนนั้นเหลือบมองแม่ เห็นเลือดที่หน้าผาก แล้วดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไป เธอรู้ เขาเริ่มสงสัย เขาเห็นบางอย่างผิดปกติ เธอต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะพัง เธอสูดหายใจเข้าลึก ซ่อนความสั่นไหวในดวงตา ค่อยๆปรับสีหน้าให้เป็นปกติ พ่อ เสียงเธอแผ่วเบา ชายคนนั้นชะงัก มองเธอนิ่ง แม่เงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ พ่อกลับมาแล้วเหรอ เธอก้าวเข้าไปใกล้ ใบหน้ายิ้มอ่อนโยน แต่ในมือของเธอ ยังคงถือมีดแน่น ชายในเครื่องแบบทหารขมวดคิ้ว สายตาจับจ้องมาที่เธอ เต็มไปด้วยคำถาม เธอยิ้มบาง ฮ่าฮ่าขยับเข้าใกล้อีกนิด ในขณะที่มืออีกข้างซ่อนอยู่ข้างตัวกำมีดแน่นจนข้อขาว แม่อ้าปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เธอเหลือบมองแม่เพียงเสี้ยววินาที แววตานั้นบอกทุกอย่าง เงียบซะ แม่กลืนน้ำลาย หายใจติดขัด เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เสียงของชายคนนั้นเย็นเฉียบ สายตาของเขากวาดไปทั่วพื้นบ้าน หยุดอยู่ที่ร่างไร้วิญญาณของน้องชาย เขาชะงัก สีหน้าตึงเครียดขึ้นทันที ดวงตาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว เธอรู้ เขาไม่ใช่คนโง่ เขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว นั่นอะไร เขาพยักพเยิดไปทางมือของเธอ เธอเหลือบมองมีดในมือ เลือดยังเปื้อนสด ฮ่าฮ่าเธอกระพริบตาช้า ฮ่าฮ่าจากนั้นก็เงยหน้าขึ้น สบตากับเขาโดยตรง พ่อคะ เสียงเธออ่อนโยน มั่นคง ก่อนที่รอยยิ้มจะค่อยๆจางหายไปจากใบหน้า เปลี่ยนเป็นแววตาเย็นชา และในชั่วพริบตานั้น เธอก็พุ่งเข้าใส่เขา เขาชักปืนออกจากซองทันที แต่เธอไวกว่า มีดในมือพุ่งตรงไปที่ลำคอของเขา เขาถอยหลัง เฉียดไปเพียงเสี้ยววินาที ปลายมีดกรีดผ่านเนื้อ เลือดสีแดงฉีดพุ่งออกมา เขาคำรามต่ำ มือจับปืนแน่น เธอไม่ปล่อยโอกาสให้เขาตั้งตัว ฟาดมีดเข้าใส่อีกครั้ง เขายกแขนขึ้นกัน คมมีดจมลึกลงไปในท่อนแขน เสียงดังฉึก เขาเซถอยหลัง หน้าเยเกด้วยความเจ็บปวด แม่กรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องทั่วบ้าน เธอหอบหายใจหนัก จ้องมองเขา สายตาแข็งกร้าว แต่เขา ถึงจะบาดเจ็บแต่ยังไม่ล้ม มือที่กำปืนสั่นเล็กน้อย เขากัดฟันแน่น เธอทำอะไรลงไป เสียงเขาแหบต่ำ เธอไม่ตอบ เพียงแค่ก้าวเข้าใกล้ ช้า ฮ่าฮ่า กดดัน เขายกปืนขึ้น เล็งมาที่เธอ เธอหยุดนิ่ง จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเขา มีเพียงความเงียบ ตึงเครียด เขาหายใจหนัก นิ้วแตะอยู่ที่ไกปืน เธอยิ้มมุมปาก สายตาไม่ไหวติง พ่อ เสียงเธอแผ่วเบา หวานหู แต่เต็มไปด้วยพิษร้าย พ่อจะฆ่าฉันเหรอ เขาชะงัก แค่เสี้ยววินาที แต่เพียงพอแล้ว เธอพุ่งเข้าหาเขาอีกครั้ง เขาลั่นไก เสียงปืนดังก้องบ้าน แรงกระแทกส่งเธอถอยหลัง มีดหลุดจากมือ เธอเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุด ความเจ็บแปลบแล่นไปทั่วร่าง เธอก้มมองหน้าอกตัวเอง เลือดสีแดงกระจายเต็มเสื้อ มือสั่นพยายามยกขึ้นจับแผล แต่เรี่ยวแรงค่อยๆหายไป เขายังยืนอยู่ตรงนั้น ปืนในมือยังเล็งมาที่เธอ ใบหน้าของเขานิ่งสนิท แต่ดวงตานั้น เต็มไปด้วยความสับสน ทำไม เสียงเธอแผ่วเบา ขาเริ่มหมดแรง เธอทรุดลงช้า ฮ่าฮ่า เสียงแม่สะอื้นอยู่ไม่ไกล เธอเหลือบมองไปทางแม่ เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา แต่ไม่ใช่เพราะความเสียใจ เป็นความโล่งใจ เธอหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า ร่างกายหนักอึ้งขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ภาพตรงหน้าพร่าเลือน เธอพยายามจะพูด พยายามจะอธิบาย แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา ทุกอย่างเริ่มมืดลง เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน คือเสียงไซเรนของตำรวจ ดังแหวกความเงียบ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไปตลอดกาล